สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนๆจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนๆจ๋านำเหนือมากเพื่อนๆวันนี้ นั่งกินอยู่ข้างหลังบ้านเพื่อนจ๋านั่งกินอยู่ป่ากล้วยด้วยเพื่อนมา ชิวๆวันนี้แบบสบายๆเพื่อนจ๋ามาเดินมาเดินวันนี้เราก็มีอะไรเพื่อนจ๋า ย่างซี่โครง หมักซีอิ๊วเพื่อนจ๋าต้อนรับลมหนาวอีกแล้ว แล้วก็ข้าวจี่สามสีเพื่อน ชิมหมูอ่ะ ข้าวจี่สามสีเพื่อนจ๋า วันนี้จัดแต่เช้าวันนี้ กินแต่เช้าวันนี้เพื่อนจ๋าจะไปธุระ ก็เลยจัดแต่เช้ามา เห็นบอก โอ้โห มีข้าวจี่สามสี ตำหมักถั่วเพื่อนจ๋า เห็นตำถั่วใช่ไหมมันดำปะเนี่ย มันดำไหม ดำเหรอ ไม่แต่งหน้า อร่อยอ่ะ ซี่โครง แสงมันโดนตำถั่วฉันอ่ะ โอ้โห กินข้าวจี่ไหม ข้าวจี่สีเขียวเพื่อนๆชุบไข่ ทำครั้งแรก ข้าวใหม่ ดำๆเหรอ เข้ากันอ่ะ แบบ ตำถั่วลายทหาร เพื่อนจ๋าอากาศดีมาก เย็นสบาย เข้าหน้าหนาวแล้วจ้า เป็นแดดเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงเช้าเพื่อน ผักก็มีด้วย แป๊บนึงก่อนกำลังอร่อยข้าวเหนียว ข้าวจี่ นี่สีเหลืองสีเขียวสีแดงเพื่อน สีแดงเห็นไหม นั่งกินตรงหลังบ้าน นั่งกินตรงป่ากล้วย หนาวนั่งข้างเตาไฟ มันก็จะดำๆหน่อยเพื่อน ผักบุ้ง แซ่บ สมมติว่า เปรี้ยว แซ่บ มันเข้ากันอ่ะ ชอบ ดำๆเกรียมๆเพื่อนจ้ะ ยิ่งใส่ซอสด้วยมันยิ่งแบบว่า ใส่ซอสแล้วก็น้ำตาล มันก็จะทำให้เราแบบ สีแบบไม่ไหม้ เป็นท่าเพื่อนเป็นท่านั่งก่อน อ่ะ หนาวแล้ว โอ้ย ซี่โครงนี่อร่อย ดำดี แล้วแต่คนชอบด้วยเพื่อน ชอบดำๆเกรียมๆ โอ้ย ดูมันนิ่มอย่างเดียว เพราะว่าต้องเอาไปต้มแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้ซี่โครงนำไปต้มก่อน ต้ม50 นาทีแล้วก็หมักแล้วก็มาย่าง วันนี้ ทำคลิปแต่เช้าเพราะว่า จะพาหลานสาว ไปธุระ ไปเที่ยว ก็เลยต้องรีบทำคลิปแต่เช้า ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงกว่า แดดมันก็เลยแยงมาด้านนี้เพื่อน ชุดเป็น ผักนะ จมูกไหล มันมะเร็ง <laughs> เพื่อนเรื่อง <laughs> มันไม่ได้ไหม้เพื่อนจ๋า มันแค่ดำเฉยๆ ใส่น้ำตาลเยอะเพื่อน มันไหม้น้ำตาล นะจ๊ะ อร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวต้องมีกินต่อแน่ เดี๋ยวไปธุระมาก่อนแล้วก็จะกลับมากินใหม่ เดี๋ยวเขากีบไปให้ หลาน ทำเผื่อ ทำเผื่อพี่สาวทำเผื่อพ่อทำเผื่อแม่ทำเผื่อหลานสาวหลานชาย โอเค โอเคเพื่อนจ๋า อาหารนี้เพื่อนจ๋าไม่ได้เหลือเด้อทำเผื่อพ่อทำเผื่อแม่ทำเผื่อหลานด้วย <coughs> ทำเผื่อพี่สาวด้วยข้าวจี่เพื่อนจ๋าแล้วก็หมูด้วยเพื่อนจ๋าเอามาใส่ให้มันสวยงามเด้อเพื่อนถ้าใส่สองอันสองอันมันจะไม่สวยโอเคนะเดี๋ยวจะหาว่าช่องนี้กินทิ้งกินขว้างไม่ได้กินทิ้งกินขว้างค่ะเพื่อนจ๋ากินหมดจ้ะเพื่อนๆโอเค ถ้ากินไม่สุภาพกินมูมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ